สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ บ่าวพอเพียงกสิมานับนำโตนะครับเนาะเปิด ช่อง YouTube ใหม่ครับช่อง YouTube น้องใหม่ให้พ่อให้แม่ พี่น้องได้ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับช่วยสนับสนุนแนะนำกดไลค์กดแชร์ให้แนะนำก็เด้อกดติดตามให้น้ำแน่ เป็นช่องช่องน้องใหม่ครับผมน้องใหม่ เป็นช่องเกษตรพอเพียงง่ายๆตามบ้านตามซองเขาเนี่ยแหละครับ เน้นปลูกจูปลูกกิน เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินเลี้ยงสัตว์ เป็น เสริมสภาพในครอบครัวเขานี่แหละครับ เอ่อกับว่าได้มีวิธีที่ตองอย่างหรอกครับก็คือเฮ็ด ตามสภาพบ้านเขานี่แหละแต่หันให้มันดูแลตัวเองได้เลี้ยงตัวเองได้นะครับเนาะ บัดนี้เดี๋ยวบ่าวพอเพียงสิพาไปเบิ่ง สิ่งที่บ่าวพอเพียงเฮ็ดไว้ตั้งแต่โดนปีแล้วล่ะครับ แบบดอมเอาไว้เลี้ยงวัวตัวนึงนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งครับเนาะ ครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับท้องนาครับของบ่าวพอเพียงนี่แหละครับเพิ่นไถหูดไว้ ท่านได้ว่านะครับนี่ตอนยามมื้อแลงครับอากาศมันจะมืดๆหน่อยนึง นะครับมืด ครับ อันนี้บ่าวพอเพียงสิพามาเบิง งัวน้อย กินนมนะครับบ่าวพอเพียงนี่เลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่ ได้สามปีนี่แหละครับเนี่ยสามปีนี่แหละ บ่าวพอเพียงได้บ่มีเงินหลายนะครับเนาะบ่มีเงินหลายก็ได้ซื้อ แม่เขามาเนี่ยแหละครับแม่กำไรครับ ตั้งแต่เขาได้สี่เดือนพุ่นละครับ ซื้อมาได้ตลาดนัดตลาดโตนเขาอยู่ ซื้อมาตลาดนัดครับอยากเลี้ยงวัวหัดบ่มีเงินครับปีหกหกสามครับผม หกสามตอนนั้นวัวมันกำลังแพงอยู่บ่มีเงินก็เลยซื้อแม่ลูกมา ตัวนี้แหละครับซื้อมาได้ ในราคาหมื่นสองหมื่นสองพันครับตัวน้อยๆครับสี่เดือนหนึ่ง นะครับ วันนี้บ่าวพอเพียงก็ซื้อมาเลี้ยงเอาไว้ดอมเอาไว้ สามปีกว่าก็เราก็ได้ทับ ทับกระทองเก้าเดือนนะครับเนาะ รวมทั้งหมดรวมทั้งหมดก็เก้าก็สามปีกว่าครับ เราก็ให้ผลผลิตออกมาจังซี่แหละครับนี่ ออกผลผลิตออกมาเป็นน้องดาวครับได้เป็นตัวเมียครับตัวหนึ่ง เนี่ยครับ เนี่ยครับเราได้สามเดือนแล้วครับเรากำลังกินนมอยู่เนี่ยครับ ลูกตัวเมียครับทับลูกเบสชิปเอาไว้คุณได้ ครับทับ ทับเอาไว้ เอาไว้แต่กายไว้แต่ปรับปรุงพันธุ์ต่อไปนะครับเนาะ เงินหน่อยครับพี่น้องเงินหน่อย ค่อยเฮ็ดค่อยสมค่อยดอมไป นี่นะครับจังซี่แหละ ตอนนี้เราก็ได้สี่เดือน สี่เดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่นครับแม่ก็ทับแล้วเหรอครับแม่ทับ ได้ยี่สิบมือได้สิบกว่ามือนี่แหละครับ สิบกว่ามือก็ฮอดวันที่เก้าเนี่ยก็ยี่ ครบรอบเป็นสัตว์ก็จังใดบุคันหาติดก็ที่ได้ตัวที่สองนะครับเนาะก็เลี้ยงดอมไปนี่แหละครับเงินบ่หลายครับก็อยากเลี้ยงงัวก็เฮ็ดไปจังซี่แหละครับก็เกี่ยวหญ้าให้เขากินตามธรรมชาติตามแรงตามอย่างเจ้าของมีนี่แหละครับเขาบ่จำเป็นต้องซื้อตัวใหญ่หรือคนมีเงินเขาก็ซื้อได้นะครับเนาะคนมีเงินเขาก็ซื้อได้ก็บ่เป็นหยังครับแต่เขาบ่มีเงินเขาก็ค่อยดอมไปอดทนครับเลี้ยงในใจรักก็ยังว่าพอเพียงก็เลี้ยงมาได้สามปีกว่าก็ได้ตัวนี้ออกมานะครับเนาะวันนี้ก็จังใดก็ขอฝากช่องไม้นะครับช่องน้องไม้ให้พี่น้องชาว YouTube เขานะครับเนาะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดสั่นกระดิ่งให้นำด้วยนะครับเด้อนี่แหละครับลูกของเขาครับผมลูกของแม่กำไรนะครับน้องดาวเราได้สี่เดือนแล้วครับเนี่ยแล้วก็กำลังหัดกินยาอยู่กินยากับผมเป็นครับผมเพิ่นก็เป็นบามันลูกผสมนะครับเนาะพอเพียงก็มีเงินหน่อยก็เลยซื้อมาซื้อแม่เขามาแล้วก็ได้ลูกตัวนี้แหละครับก็หวังว่าทางหน้าเขาก็จะได้เป็นแม่พันธุ์ของคอกของบ่าวพอเพียงต่อไปครับผมได้ขยายพันธุ์ต่อไปครับนี่แหละครับนี่ก็เบิ้งบรรยากาศครับบรรยากาศอยู่นะครับอยู่นะอยู่ทุ่งนาของบ่าวพอเพียงนะครับเด้อนี่จังซี่แหละครับแล้วนี่ก็ตอนแรงๆครับแรงๆก็เลยเอางอมาปล่อยเอางอมาปล่อยกินหญ้าครับผมกินหญ้าก็แม่เพิ่นกินหญ้าก็เลยเล่าสู่ให้ฟังครับช่องไม้นะครับเด้อช่อง YouTube น้องไม้ฝากเนื้อฝากตัวนะครับกับบ่าวพอเพียงนะครับที่เฮ็ดคอนเทนต์เกษตรง่ายๆครับปลูกผักปลูกมีน้ำผ่านเขานี่แหละครับอีสานบ้านเขาง่ายๆครับกินข้าวเหนียวแก้มเจียวนี่แหละครับ <laughs> ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้นำนะครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเอาพอเพียงก็ที่ที่สรรหาที่ไปค้นหา